วันนี้มาติดตามภาวะราคาทองที่ร่วงลงเกี่ยวอะไรกับอัตราเงินเฟ้อ ซึ่งราคาทองนั้นได้ร่วงลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนักลงทุนนั้นกังวลเรื่องเฟดขึ้นดอกเบี้ยมากกว่าความขัดแย้งทางการเมืองโลก โดยราคาทองโคเม็กซ์ในรอบ 5 วันนั้นได้ปรับลดลงหลังจากเจ้าหน้าที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดหลายคนออกมาสนับสนุนการขึ้นดอกเบี้ยแรง 0.75% เพื่อสกัดเงินเฟ้อที่ยังมีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าราคาทองคำจะปรับลดลง แต่ราคาทองคำฟิวเจอร์สเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาขยับขึ้นเหนือ 1,800 ดอลลาร์ จากความกังวลความขัดแย้งระหว่างสหรัฐและจีนทำให้นักลงทุนกลับมาซื้อสินทรัพย์ที่ปลอดภัย โดยเทรดเดอร์กล่าวว่ายังใช้เวลานานกว่าเงินเฟ้อจะขยับลง ซึ่งจากเงินเฟ้อล่าสุดที่ระดับ 9.1% ถือว่าค่อนข้างสูงทำให้สร้างแรงกดดันให้เฟดขึ้นดอกเบี้ย โดยการประชุมครั้งหน้าในเดือนกันยายนเฟดยังเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ย แต่จะขึ้นเท่าไหร่นั้นยังไม่แน่นอน โดยก่อนหน้านี้ตลาดได้ปรับลดคาดการณ์ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเพียง 0.5% จากการตีความแถลงล่าสุดของเฟดหลังการประชุม และเศรษฐกิจไตรมาสที่ 2 ชะลอตัวเป็น 2 ไตรมาสติดต่อกัน ทำให้เป็นสัญญาณเศรษฐกิจถดถอยทางเทคนิค แต่ล่าสุดเจ้าหน้าที่เฟดได้สนับสนุนการขึ้นดอกเบี้ย 0.75% ทำให้ตลาดทองคำนั้นค่อนข้างผันผวน โดยนักลงทุนให้น้ำหนักกับเฟดมากกว่าสงครามรัสเซียยูเครน หรือความขัดแย้งสหรัฐและจีนกรณีไต้หวัน ซึ่งล่าสุดรอยเตอร์สได้รายงานเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม ว่าธนาคารกลางอังกฤษหรือ BOE ก็ประกาศปรับขึ้นดอกเบี้ยอัตราสูงสุดนับตั้งแต่ปี 2538 หรือในรอบ 27 ปี เพื่อแก้ปัญหาเงินเฟ้อ โดยได้ปรับขึ้นดอกเบี้ย 50 basis point มาอยู่ที่ 1.75 พร้อมกับเตือนว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะตกต่ำลงในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ และการดูแลเงินเฟ้อคือการแก้ปัญหาลำดับแรก อีกทั้งคาดว่าจะเริ่มขายทองคำที่ถูกอยู่ในช่วงเดือนกันยายนนี้ พร้อมกับคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อในประเทศจะกระโดดไปอยู่ที่ 13% ในเดือนตุลาคม แม้ว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่ยาวนานกำลังจะเกิดขึ้นก็ตาม แต่เหตุจากราคาพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นหลังรัสเซียรุกรานยูเครนทำให้คณะกรรมการนโยบายการเงินธนาคารกลางอังกฤษต้องตัดสินใจในการประชุมเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมา 8-1 ในการขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.5% มาอยู่ที่ 1.75% เพื่อแก้ปัญหาราคาพลังงานและเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้น โดยจากราคาพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นหลังจากการรุกรานยูเครนของรัสเซีย ผู้กำหนดอัตราดอกเบี้ยของ BOE โหวต 8-1 ให้อัตราดอกเบี้ยธนาคารเพิ่มขึ้นครึ่งเปอร์เซ็นต์เป็น 1.75% ซึ่งสูงที่สุดนับตั้งแต่ปลายปี 2551 โดยส่งผลให้ค่าเงินปอนด์ร่วงลงทันทีหลังจากการแถลงข่าวของ BOE จบลงด้วยคำกล่าวว่าอังกฤษจะเข้าสู่ภาวะถดถอยในปลายปี 2565 และจะดำเนินการไปจนถึงต้นปี 2567 โดยแอนดรูว์ ไบเล่ผู้ว่าการธนาคารกลางอังกฤษกล่าวว่าความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจที่คาดว่าจะใหญ่มากจึงต้องทำให้เปิดทางเลือกหลายๆทางการทำให้เงินเฟ้อกลับไปที่ 2% เป็นเป้าหมายอันดับแรกและไม่มีทางทำอย่างอื่นนอกจากทางนี้ซึ่งหากจับตามองเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชีย ปัจจุบันนี้เศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกกำลังเผชิญกับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ซบเซาจากแรงกดดันเงินเฟ้อที่กำลังเร่งตัวสูงขึ้น ซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะฉุดรั้งการเติบโตทางเศรษฐกิจจากสาเหตุดังกล่าวธนาคารกลางในหลายประเทศจึงเริ่มใช้มาตรการรับมือสถานการณ์เงินเฟ้อซึ่งในปัจจุบันมีหลากหลายวิธีเช่นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อป้องกันอัตราเงินเฟ้อคาดการณ์ที่เพิ่มสูงขึ้นและเงินทุนไหลออกโดยการที่รัสเซียนั้นส่งกองกำลังทหารรุกรานยูเครนทำให้เศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกชะลอตัวลงโดยกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ได้ปรับลดคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกลดลง 4.2% ในปี 2022 จากตัวเลขคาดการณ์เดิมที่ระดับ 4.9% และปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจในปี 2023 เหลือเพียง 4.6% จากตัวเลขคาดการณ์เดิมที่ 5.1% ซึ่งสำหรับในประเทศไทยผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าเงินเฟ้อไทยนั้นเข้าใกล้จุดสูงสุดหลังตัวเลขเดือนกรกฎาคมออกมาต่ำกว่าคาดและเริ่มปรับลดลงจากเดือนก่อนหน้าซึ่งคาดว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ขึ้นดอกเบี้ยแบบค่อยเป็นค่อยไปขณะที่ค่าเงินบาทนั้นมีโอกาสกลับสู่ระดับ 34 ถึง 35 บาทต่อดอลลาร์ในช่วงปลายปีโดยคุณสงวนจูสกุลผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโสสายงานธุรกิจตลาดเงินตลาดทุนธนาคารกรุงไทยกล่าวว่าอัตราเงินเฟ้อในเดือนล่าสุดของไทยที่ออกมาที่ 7.61 นับเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ที่ 8% โดยจุดที่น่าสนใจคือการปรับลดลงของเงินเฟ้อเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้าเป็นครั้งแรกในรอบ 7 เดือนซึ่งสะท้อนว่าเทรนด์ของเงินเฟ้อเริ่มลดความร้อนแรงลงและน่าจะเข้าใกล้จุดพีคแล้วทำให้ความเชื่อมั่นตลาดปรับดีขึ้นโดยคุณสงวนระบุว่าแม้เงินเฟ้อในเดือนถัดไปยังมีโอกาสจะพุ่งขึ้นไปแต่ระดับ 8% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนแต่เชื่อว่าเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้าความร้อนแรงจะลดลงโดยเงินเฟ้ออาจจะเพิ่มขึ้นเพียง 0.2 ถึง 0.3% จากเดือนก่อนหน้าไม่ได้ร้อนแรงเหมือนในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาโดยเงินเฟ้อนั้นน่าจะแตะจุดสูงสุดภายในควอเตอร์ 3 ตามที่แบงก์ชาติคาดการเอาไว้เมื่อแรงกดดันเงินเฟ้อลดลงประกอบกับการที่เงินบาทเริ่มกลับมาแข็งค่าตามราคาน้ำมันที่ลดลงทำให้ตลาดในตอนนี้มองว่าโอกาสที่กนง.จะขึ้นดอกเบี้ย 0.5% ในการประชุมที่กำลังจะมาถึงแทบจะหมดไป นอกจากนี้คุณสงวนยังได้กล่าวอีกว่าในรอบ 5 วันที่ผ่านมาเงินบาทนั้นปรับแข็งค่าขึ้นประมาณ 3% หรือกว่า 1 บาท ซึ่งช่วยชดเชยการอ่อนค่าในช่วงที่ผ่านมาได้พอสมควรทำให้กนง.คงเห็นว่าการขึ้นดอกเบี้ยช้าและน้อยไม่ได้มีผลอะไรและน่าจะขึ้นดอกเบี้ยแบบค่อยเป็นค่อยไปตามที่เคยพูดเอาไว้ซึ่งเดิมเคยคาดว่าจุดวกกลับของเงินบาทจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนแต่ตอนนี้ตีกลับมาหมดแล้วความไม่แน่นอนต่างๆคลี่คลายลงดอกเบี้ยพันธบัตรปรับลงมาโดยทางเฟดน่าจะลดจังหวะการขึ้นดอกเบี้ยซึ่งดอลลาร์นั้นเริ่มอ่อนค่าการประกาศตัวเลข GDP ของไทยในช่วงกลางเดือนมีแนวโน้มออกมาดีตามการฟื้นตัวของภาคท่องเที่ยวยิ่งทำให้โมเมนตัมเงินบาทนั้นดูดีและทำให้ปลายปีเงินบาทน่าจะกลับมาอยู่ในกรอบที่ 34-35 บาทต่อดอลลาร์ซึ่งทางด้านคุณนฤทธิ์สถาผลเดชาหัวหน้าศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจ TTB ประเมินว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่ออกมาต่ำกว่าคาดสะท้อนว่าเงินเฟ้อไทยใกล้ถึงจุดพีคแล้วแม้ว่าในระยะข้างหน้าจะยังมีปัจจัยเรื่องค่าไฟเป็นแรงกดดันแต่ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ที่ลดลงมาอยู่ 94 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลถือเป็นปัจจัยที่มีน้ำหนักมากกว่าทำให้โอกาสที่กนง.จะขึ้นดอกเบี้ย 0.5% หรือจะประชุมนัดพิเศษที่เคยมีการพูดถึงน่าจะหมดไป
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อเพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ